สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ Tipp Thailand พาพี่น้องมาเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมแล้วค่ะพี่น้องยกสะดุ้งอยู่ในเขต อำเภอกุดจับค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ น้ำท่วมออกท่วมออกท่าเบิดแล้วค่ะ หลังจากฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ค่ะ เกือบชั่วโมงแล้วค่ะไม่ใช่ป่าออกตาเพิ่นเบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งค่ะ โอ้ตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสองนะคะ เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนตกแห้งคักเมื่อคืนนี่ค่ะน้ำหล่นทงหล่นน้าเบิดเลยค่ะ ให้พี่น้องเพิ่นกัดหาวมายกสะดุ้งค่ะ ในเขตเทศบาล อำเภอกุดจับเนาะค่ะ โอ้ของคุณยายแดงไปใส่เนาะนี่มีแต่สะดุ้งตั้งอยู่เนี่ย คนไปหาเลาะ น้ำไหลสะอ่อนน้ำ แต่ว่าป่าบ่ค่อยถือแล้วแมันบ่ ได้บ่เนาะของยายแดงนี่เนาะโอ้ยปลาเข็งสิโดดออก โอ้
ถือไปพูนาพูนาพูนา
ได้อยู่ค่ะ
พูนาย่างสกกระโปรงสมอยู่พูนา
ได้บ่แม่
แม่ไม่ได้ยก
เต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพวก
โอ้น้ำล้นออกคักเนาะ
บอกไปรถ
ค่ะ
มาในความร้อน
คว้างกะล้นออกเบิดแล้วคุณยายเลาะเบิ่งสะดุ้งบ่
รอเบิ่งนะที่จริงมันรวดไปพุ่นเด้
โอ้ มันเริ่มลดแล้วเนาะ
เออมันลดแล้ว
นี่เลยค่ะ ล้นคลองเลย มาเบิ่งป่ากันได้บ่ โอ้ยสะอ่อนน้ำเนาะ คุณตะออดอยู่ฟังคุณ ปูบ่เนี่ย ปูก็มีแหละ ปู ปลาหลายชนิดตัวเนี่ย โอ้ปลาขาวก็มีเลยอ่อน ใช่อยู่ตัวนี้เนาะ ถูกบ่ โอ้บ่สวดเนาะมันห่างแล้วแมันบ่
อืมบ่ถือขึ้นมาเศร้านี่
อืมอยากห่างแล้วมันอยากห่างแล้ว ป้าดพี่น้องเบิ่งค่ะคุณอ่ะคุณยายเป็น โอ้แต่สะอ่อนเนาะคุณอ่ะ ยกสะดุ้งค่ะยกสะดุ้ง
น้อย
สะดุ้งน้อยฝนตกแห้งค่ะเมื่อคืนในเขต เทศบาล เมืองเพียอำเภอกุดจับค่ะ น้ำมาก ของ
ต้องมาถ่ายแต่เช้าเนาะมันจังถูก
พี่บอมเบย์โอ้ยบ่ได้มาไทยแต่เช้าเนาะ สะอ่อนเนาะปาดปลาขาวน้อยพุ่นล่ะค่ะ ปลาตะเพียนใหญ่มึงเนาะเพิ่นได้เนาะ ป่าออกสาเพิ่นบ่ออกสาไอเนต
จะมารับเหรอคะ
คนสวยมาเฝ้าเหรอ
แมนเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายกสิมาหา ว่าแม่
โอ้ย
ไปให้แม่มาพูด
คุณยายเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเอาลงก่อน เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเอานี่ก่อนปาดแต่สะอ่อนพูดอะ
พูดเนี่ยให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเป็นหยัง
ปาดนี่ก็ได้คือกันปลาขาว
ข้าวมุม
งามงามงาม แต่สะอ่อน
ท่วมทางบ่
น้ำท่วมทางท่วมเบิด
เอาเผือกห้าสิบเอาอัน
ปา ด ย่างละห้าสิบเด้
จ้า
พูดอะปลาซิวหน่อยปลาซิวหางแดงบ่รวย
แม่นหัวจะมาวังโมงสองโมงนี่
แต่สะอ่อนเนาะ ตุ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 
นอนอยู่
ลืมข้าวมื้อเช้านี่ก็ได้บ่ได้ฟ้าวมาทั้งค้าเฮ็ดขนมมันเอาขนมไปส่งอยู่ร้านกาแฟเพิ่นอยู่
เออ ทอดแล้วเอามาส่งรถ
จ้ะ
ไปส่งบ้านก็ได้
ยกเบิดมื้อแม่นบ่มื้อนี่
วางสั่นล่ะ คันยายบ่ถืกปลาใหญ่สิให้ยายมายกปลาน้อย
อืม โอ้ยเดี๋ยวย่างไปเบิ่งน้ำคุณยายล้มพุ่นน่ะ คุณยายล้มก็ได้หลายแท้ เนาะหม่องมันตัวเนี่ยป๊าดแต่สะอ่อน
มองมัน
คุณน่ะ
โอ้
มองมัน
มาปวดแท้
ยขออนุญาตเด้อคุณยายป๊าด
จ้าเอาเลยค่ะ
งามงามงาม
งามหลาย ปัดทั่วปัดทั่ว
ยกขายมันบ่เนี่ย
จ้า
พูนเอาแต่สร้าง
ขายจังไดแต่ขายจังได
ขีดละสิบบาทบาทก็ว่า
ขีดละสิบบาทพุ่นน่ะค่ะมีแต่สร้างมาพร้อมอัดน้ำแข็งไว้โอ้ยผู้ใดต้องการมาเด้อค่ะ
บาท เอานี่เอานี่ถุงมือ ปวดอันเก็บมือหรอก
คุณยายยกอยู่ทางใดเนี่ย
ถือแต่มื้อเช้านี่แม่เลย
ฮะ
ยกอยู่หม่องใดได้บ่
พุ่นย้ายอยู่ทั้งในอันมองกันต้นสำสา
เด้ ถือบ่บ่ถือแล้วบ่
บ่บ่ไปเลยอืม
ยายยกสะดุ้งน้อย
ยายยังสะดุ้งน้อยบ่ถือเท่าของยายลมคุณยายลมถูกเยอะหลาย
ของยายล้มถือดีดีว้าดบัดนี้ก็ถือคือกันพุ่นน่ะแต่สะอ่อน
คุณอ่ะคุณอ่ะ คุณอ่ะโอ้ยปลาขาวน้อยมีแต่ปลาขาวน้อยป้ลาขาวม้วนน้อย
เอ ยปลาขาวน้อย
แกงใส่เนาะเป็นสมซ้ำเนี่ยนะใส่ผักอีตูหอม
เนาะ มกมกฮ้อนๆใส่ผักอีตู อ้าแต่สะอ่อน
ป้าดคุณครูกับพอดีเนาะกับปิดโรงเรียนเนาะ
สะอ่อนสะอ่อนเออ อันทั้งตอนเฮ็ดขนมทั้งเฝ้ามัดอัน เบิ่งกันถ่ายรูป
แม่
จ้า
แม่ ยกให้แล้วแน่น่ะยาย
สะดุ้งที่ซ้ำด่านน่ะมาลง
โอ้สะอ่อนป่า
ไปหาไม่เจ็บสิ
ยกแตะเสาเพิ่นบ่นี่แม่แอลเนี่ย
จ้า
มันสิเต็มของแล้ว
จ้าโอ้ยลูกกระได
ได้ไหมได้ไหม โอ้ได้อยู่โอ้ยปลาขาวปลาขาวตัวงามเนาะ
เอาขาไปเอาใต้เหล้าจ้า
มายกแล้ว
ต้องมึงไง
เบิ่งคุณยายเห็นเพิ่นได้ปลาค่ะพี่น้องเบิ่งปลาปลาดุกใหญ่บ่คุณยาย
อืม
อืม ปลาออกสาเพิ่นบ่
คนออกสาแล้ว
ปลาปลาดุกใหญ่พุ่นอ่ะ
คุณเนี่ย สามตัว
ปลา
นวลจันทร์ตัวหนึ่งปลาดุกสอง
ปลาอันนั้นพร้อมแน่นอนนี่ปลาตะเพียนโอ้แม่นบ่โอ้นวลจันทร์โอ้
นวลจันทร์นวลจันทร์
เต็มของแล้วพี่น้องพุ่นอ่ะ
มันบ่มีผู้ใดอัน
บ่มีผู้มาเอาเทื่อแม่นบ่คุณยาย
บ่
พุ่นน่ะน้ำ ลวดทงลวดนี่เบิดขามคลองมาพุ่นอ่ะ เขตเทศบาลเมืองเพียค่ะอำเภอกุดจับค่ะพี่น้อง ปานเอาบุญแล้วมื้อนี้พี่น้องมาตึกป่ายกสะดุ้ง
ทั้งคนเขาเจ้าทั้งได้คู่ละสองสามสี่ตัว
ทางใดพุ่นน่ะ
อืม
ทางคลองพุ่นน่ะ
บ่
บ่ฟังพุ่นน่ะบ่ค่ะ
ไปฟังทางนั้น
โอ้ พุ่นน่ะค่ะเต็มอยู่
เขามาสวยๆ
ยายมาสวยๆนี่บ่
เออมา
ป้าไม่สวยก็ได้บักหลายเนาะ
สวยๆโอ้ยของก็ขาด อืม
คุณยายยกให้เบิ่งนี่เป็นหยังถือบ่เนี่ย ป้าน้ำลงไปเลิกอยู่ตัวนี้พุ่นน่ะเราเฮ็ดหม่องยกดีๆค่ะ ปลาบ่อนเจียบๆเจียบๆอยู่
เฮ็ดจังไดน้อ
นะคะ พี่น้องพากันยกสะดุ้ง โอ้สะอ่อนได้บ่ค่ะ
ได้อยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณยายเน่งปาดขายบ่เนี่ยคุณยายน่ะ
บ่
บ่ขายบ่ทั้งพุ่นเพิ่นขายขีดละสิบได้ปลาซิวน้อย
จ้า มันหน่อย
อู้แต่สะอ่อนเนาะพุ่นน่ะหลายปลา
มันหน่อยจ้า ไปซื้อน้ำยายหนูไปยายอันอูผุดไป
ติยายอูขายแม่นบ่
ปลาดุกตัวละร้อยตัวบาท
ยายอูขาย ปลาดุกอุ้ยใหญ่บ่ มันออกสาเด้เนาะ
อืม
โอ
ไป้ไปซื้อ
เอาเบิ่ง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  ปาดค่ะพุ่นน่ะ
นี่อัน
น้ำไหลแห้งเนาะ
เออน้ำไหลแห้ง
โอ้ได้ปลาขาวได้ได้อยู่ค่ะได้ปลาขาว
ตัวถือจะปลาขาวน้อย ก็ค่อยอืดกัน
<laughs> มองนั้นเพิ่นได้ปลาตะเพียนปลานิล ฟังทางนาอันตะซีน่ะปลาแต่สะอ่อนแม่นมีตัวใหญ่ไหม ปลาแหลมอยู่หม่องใดเนาะคือว่าปลาแหลมได้หลายแท้ เบิ่ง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 
ไปปิดไฟรถจ้ะ
ลุงหลัดได้หลายบ่ลุงหลัดอ่ะ
เขาเจ้าบ่เลือน
ปา ด
เอามายกกันไหนเบิ่งกันเอา
ลุงหลัดลุงหลัดยกขึ้นให้เบิ่งนะ ปลายังอื้อปลาดุกใหญ่บ่
เออ บ่เป็นคนธรรมดา
ใส่ใส่ใส่ลุงหลัดยกขึ้นให้เบิ่งไหมนะ ปลาดุกใหญ่บ่ โอ้ได้อีกตัวแล้วห้องก็ได้นี่บ่
ที่หาตัวแล้วขายไปว่า
บ่ขายตัวละเท่าใดปลา
ไว้ว่าหาตัวละร้อยตัวนี้มันใหญ่ก็ตัวนั้นตัวนี้
ดุกใหญ่
แล้วก็ไม่มันจะเศร้า ครับ ปลาดุกครับตัวนั้นเป็นไงตอนเหลืองหูน้ำมันยังไงกัน
ปลาน้ำไหลแห้งคักเนาะ
ถามแม่ทัพเด้อถามแม่ทัพ
พุ่น ตัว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 
ผมไม่เคยแพงดอกแล้วแม่ทัพกี่บ้างเลย
ไปเลย
โอ้ยายแดงอยู่ข้างกันนั้นยายอู
นะพ่อได้ไปกู้กินกู้หาพ่อได้แล้ว กู้หาพ่อได้แล้วก็ให้กู้ได้กิน
Tipp Thailand พาพี่น้องมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะฝั่งทางทิศตะวันออกของคลอง น้ำท่วมเบิดค่ะพี่น้องปลาบ่อนไปทั่วเบิดเพิ่นปลามันนั่นออกจากสาไทพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นพากันยกได้ปลาดุกอุยปลานิลปลาตะเพียนมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ค่ะ ท่วมเบิดค่ะในเขตเทศบาลเมืองเพียค่ะอำเภอกุดจับค่ะ เสียงฮ้องแซวๆอยู่เพิ่นได้ปลาค่ะปลาใหญ่ ไป Tipp Thailand พาไปเบิ่งอีกค่ะ ถนนเส้น คุ้มบ้านหนองเค็งนะคะออกไปทางเส้น ลงสีค่ะออกไปทางคุ้มน้อยทางเส้นทางบ้านสุกแก่ รถเล็กผ่านบ่ได้แล้วค่ะรถเก๋งไปบ่ได้แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปก็ย้านน้ำเข้าท่อไอเสียดับอยู่ค่ะ เต็มอยู่ค่ะ ฝนตกแห้งคักเมื่อคืนนี้ค่ะ น้ำท่วมหลายพื้นที่อยู่ค่ะในเขตอำเภอกุดจับ Tipp Thailand พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำในห้วยค่ะหลังจากอยู่น้ำขางคลองแล้วค่ะให้พี่น้องยกสะดุ้งบัดนี้มาเบิ่งในห้วยค่ะ ลำห้วยหลวงเนาะค่ะมาจากเขื่อนห้วยหลวงเฮานี่แหละค่ะ โอ้น้ำไหลแห้งเชี่ยวตะยานค่ะ เพิ่นเอาสะดุ้งใหญ่เพิ่นขึ้นแล้วค่ะยกบ่ได้น้ำไหลแห้งสะดุ้งสิขาด ค่ะ อันนี้เป็นอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเพียเนาะค่ะ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี นี่ค่ะ น้ำห้วย น้ำห้วยหลวงค่ะ น้ำล้นออกมาจากอัน ห้วยหลวงแล้วค่ะพี่น้องค่ะท่วม ไร่นาไฟพี่น้องอีกแล้วค่ะ มื้อนี้บ่มีพี่น้องมายกสะดุ้งค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าน้ำมันจานว่าซั่นค่ะ ปลาบ่ค่อยได้แล้ว ล้นออกมาถนนแล้วค่ะท่วม รถก็ค่อยไปแล้วค่ะ แล่นยาก ค่ะน้ำไหลบ่ทันค่ะโอ้ เขตเทศบาลค่ะเทศบาลเมืองเพียค่ะอำเภอกุดจับค่ะ น้ำล้นออกมาจากลำห้วยหลวงเนาะค่ะ ตอนนี้โตนเขาทงนี่เราบ่ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง ท่วมแล้วท่วมอีกอยู่ค่ะ อัปเดตสถานการณ์น้ำนะคะหลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ค่ะ เกือบชั่วโมงพุ่นเด้ค่ะ ท่วมหลายพื้นที่เสียหายค่ะ เส้นทางไปบ้านโสแก่เนาะค่ะขึ้นไปทางบ้านโสแก่ดงน้อย ท่วมเบิดคือกันค่ะ ท่วมไร่นาเขาเบิดค่ะ เอายายนางมาฟังนี่แล้วบ่
ฟังนี่แล้ว
เอาบางนึงคือไปหาทั้งปุ่นอยู่
มันบ้าน
ว่ามีหมองแมันบ่
มันไม่มอง
ตรงแม่เรายกสะดุ้งค่ะ โอ้น้ำท่วมคัก
โอ้ย
ได้บ่ฟังนี่ได้บ่ มีป่าบ่
เขตบ้าน
สองรอบไปได้เนาะท่วมนี่เนาะ
ก็ตายแท้กับบ้าน ไห้ได้เงิน ก็อยากได้ดอกอยากได้เข่าคุณเอาไว้กินนะ ตาบ้อนหลายอยู่เนาะ
อ๋อ
บ้านหลายมันถึงบ่เข่า
นี่จานเหรอเนาะน้ำจานเนาะ
มันก็สิล้อบัดน้ำโหกคุณคิดว่าค่ะ
มันก็มาตั้งมันบ่เนี่ย
มันก็มาตั้ง
ได้ไป
ได้
ได้บ่
ได้ปลาเค็งจัก
โอ
เด้
้
เด้หัวก็ขนาดหัวก็มาตั้งเด้เนี่ย
โอ้ปลาเค็งน้อยอืมเนาะโอ้ได้อยู่
ถือกอยู่
สอนน้ำบุญเพิ่นได้ปลาออกสาผุดปลาบ่อน
บอกอีแม่แม่อันนั้นอันนั้นไปรอบเบื้องน้ำท่วมบ่ได้
ปลายังยาย
จังว่าเพิ่นว่าอั่นเอาไว้แน่เด้อปลาเข็งอันปลาน้อยอันนั้นเฮ็ดไว้แน่เพิ่นว่า เพราะว่าซุมนี้เราขายจนหมด <laughs> ยกอยู่นี่ก็ขายอยู่นี่เนาะ
โอ้ยปลาบ่อน
มันบ่ได้ยาก
ขายสดเลยแมันบ่
ขายสด
ขายขีดละเท่าใด
โอ้ยโลละหกสิบนึงเขาเจ้าเอาว่าซั่น
โลละหกสิบบ่
ปลาเข็งน้อยมันงวดงวดเนาะ
อ๋อ ยายอั่น
สองถังสีเนาะ
คุณยายล้มแล้วขายขีดละสิบบาท ปลาซิวหน่อยแล้วน่ะเราแต่สั่งไปตั้งไว้พร้อม
อืม เออ
อืม แต่ว่าบ่ท่วมหลายคือวังรอบนึงนึงอะเนาะ
แม่นบ่ท่วมหลายดอกเพิ่นเขาย้ายยังยังอยู่ก็ดีใจอยู่หรอกทำไง
บ่ตายดอก ให้กินอยู่ดอกติเนาะ
เป็นน้ำน้ำแล้วล่ะ
เออมันยืดไปพุ่นน่ะท่วมอาอามเบิด มันสินอนมีอีกอยู่เด้มื้อแลงนี่ พุ่นน่ะปลาบ่อนอยู่เด้อค่ะพุ่น
โอ้ยเห็นมากนะ ขาสะดุ้งก็หักได้เลย
เออคือเป็นเบี้ยวๆจังซี่ปลาหยังแค่รถปลาเค็งบ่
ขาสะดุ้งหัก ปลาเข็ง
โอ้ได้ปลาเค็ง
ขาสะดุ้งหักก็เลยเป็นแนวนี้
กระเทือนดิเปลี่ยนขาใหม่แม่นบ่
โอ้ยวางบ่ได้นะ
อืม มาเบิ่งอีกถนนอีกเส้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เส้นทางไปบ้านโตแก่เนาะค่ะโตแก่ดงน้อยเป็นทางใต้เขื่อนห้วยหลวงเฮานี่แหละค่ะโอ้ยน้ำไหลค่ะ ท่วมเขาให้พี่น้องเบิด แต่ว่าเขามันก็ยืดอยู่ค่ะถ้า ผ่านไปมื้อนี้ก็รถก็สิได้กินอยู่ดอกค่ะบ่ตายดอก โอ้ย น้ำไหลแห้งเลยค่ะ มอไซค์ก็ขี่ก็ระวังจักหน่อยค่ะ น้ำเยอะ ฝนตกแห้งเนาะค่ะเมื่อคืนนี่ ตกเกือบชั่วโมงกว่าๆเนาะค่ะ ตกต่อเนื่องระดับสี่ห้าโอ้ถือว่าแห้งค่ะค่ะ ให้พี่น้องยกสะดุ้งตื่นเช้าขึ้นมาโอ้ยให้พี่น้องเพิ่น ปานบุญยกสะดุ้ง โอ้ยน้ำไหลแห้งค่ะค่ะ ให้พี่น้องยกสะดุ้ง โอ้ ที่โตนตะเขาเนาะค่ะสองรอบแล้วเด้ค่ะ ปวดคุณยายยกสะดุ้งทั้งคนนะคะ โอ้ น้ำไหลแห้งค่ะย่างไปยาก นี่ค่ะ ไหลแห้งค่ะ Tipp Thailand บ่กล้าย่างข้ามแล้วมันไหลแห้งค่ะ น้ำมันจานแล้วเพิ่นบ่ค่อยได้ปลาเท่าใดอะค่ะ สองสามรอบแล้วเตรียมเขา ออกห้วยนะคะ มันหล่นห้วย